เห็นอย่างนี้แล้วอยากกินสุกี้เลยครับหม้อหลวง ดีไหมพี่ ดี เวลาพี่พยักหน้าว่าดีเนี่ยผมตกใจทุกทีเลย หัวชมพูมากๆแจ่ม ทาดามสวัสดีครับพวกผมติ้วใน MAT-Tew Channel นะครับสำหรับ EP นี้ผมแต่งตัวแบบชุดนอนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเมื่อคืนผมมาถึงดึกแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่นี่อากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ทัยทิพย์รีสอร์ทนะครับ เวียงป่าเป้าที่พักดีห้องพักสะอาดหลับสบายครับ แต่ที่แปลกไปกว่านั้นคือที่นี่เจ๋งมากครับ มีบ่อน้ำพุร้อนนะครับน้ำแร่ผมแต่งตัวอย่างนี้แต่เช้าเพื่อจะไปอาบน้ำแร่นะครับ และเดี๋ยวเราไปแช่น้ำแร่ก่อนตอนเช้าเลยเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวเวียงป่าเป้านะครับผม จะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูกันครับผม เห็นอย่างนี้แล้วอยากกินสุกี้เลยครับหม้อหลวง สำหรับห้องนี้นะครับเป็นห้องแบบส่วนตัว private นะครับ อันนี้101นะครับ แช่นานเท่าไหร่ก็ได้แต่ควรแช่ไม่เกิน 20 นาทีนะครับ เพราะมันจะร้อนมากนะครับ แล้วก็ถ้าไม่ชอบแบบนี้ก็ไปแบบหม้อรวมได้นะครับหม้อรวมฟรีครับผมก็แล้วแต่จะเลือกเลยนะครับ ตอนนี้ไปแช่กันเลยนะครับ อยากชิวๆแล้ว ตอนนี้นะครับ มันได้บรรยากาศมากเลยนะครับแหมถ้ามีเด็กเอ็นนี่แจ๋วเลยนะ น้ำอุ่นๆชิลๆนะครับ ที่นี่ดีครับผม ไม่ใช่แค่ทางผ่านนะครับเวียงป่าเป้า สวัสดีครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณป้าอรทัยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ซึ่งเป็นเจ้าของทัยทิพย์รีสอร์ทแห่งนี้ที่เวียงป่าเป้านะครับ ซึ่งที่พักดีมากนะครับ อยากให้คุณป้าอรทัยฝากอะไรถึงคนที่หลาย ๆ คนยังไม่รู้จักเวียงป่าเป้าและไม่รู้ว่ามีที่พักดีขนาดนี้คุณป้ามีอะไรจะบอก ทางท่านผู้ชมไหมครับ
สวัสดีเจ้า ทางพระเจ้าได้ทำทัยทิพย์ออนเซ็นนี้ขึ้นมาด้วยเจตนาว่าคนที่เปิ้นมาอยากแช่น้ำร้อน คนที่อื่นยังบอกว่าตังปงเทวีเฮามีน้ำพุร้อนนะคะ ได้แช่น้ำร้อนแล้วสบายตัวไม่อยากกลับบ้านเนี่ยค่ะ อยากจะรีแลกซ์อยากพัก ก็เลยมีเจตนารมณ์ทำนี้ขึ้นมาครับ
อ๋อ ครับ
ทำห้องไม่มากห้องเล็กๆ
ครับ
เราจะได้ดูแลได้ทั่วถึงเนาะค่ะ เป็นห้องติดชายทุ่งนะเจ้า บรรยากาศดีเจ้า เพราะว่า เช้าเช้ามาหมอกลงเต็มเลยค่ะ แล้วก็ออกไปแช่น้ำร้อน กลับมาเดินเที่ยวรอบ ทุ่งนาก็ยังได้นะครับ
ครับเนี่ยผิวดีเลยครับผมเมื่อเช้า
<laughs> เชิญนะคะ
ลงมา
เพราะว่ามาเวียงป่าเป้ามีของดีเยอะแยะค่ะ
ครับ ครับอยู่ไกลจากตัวอำเภอเวียงป่าเป้าไหมครับตัวแบบตาม
ไม่ 3 กิโลค่ะ
3 กิโลนะครับ
ไม่เกิน4โลค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ
ไม่เกิน4 โลแล้วก็ที่นี่มีอาหารเช้าไหมหรือยังไงครับราคา
ค่ะ อาหารเช้าช่วงนี้เราโควิดเนาะเราก็เลยไม่ได้ทำค่ะ
ใช่ครับ
เมื่อก่อนนี้เราทำให้อยู่
ครับ
พอเปิดตัวปุ๊บก็เจอโควิดเนี่ยค่ะ
ได้ครับโอเคได้ครับยังไงก็ติดต่อคุณป้าละไทยได้ที่
ค่ะ ค่ะ 0819925339 นะครับ
ไทยทิพย์ครับ ครับเดี๋ยวเราขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับผม
ครับ
โอเค
ทัยทิพย์ออนเซ็นค่ะขอบพระคุณล่วงหน้านะคะ
ได้ครับแล้วไว้ ครับไว้มีโอกาสจะมาหาป้าใหม่นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับหลังจากที่เราก็ได้ทราบถึงที่พักวัตถุประสงค์ของคุณป้าเราไทยไปแล้วครับตอนนี้ผมท้องร้องมากเลยเขาบอกว่ามีต้มเลือดหมูอร่อยที่นี่นะครับเมื่อกี้อาบน้ำออนเซ็นมาแล้วผิวเนี่ยเลยดูดิเนี่ยกริ๊งนะครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันแล้วก็ไปคาเฟ่แคคตัสนะครับที่มีต้นไม้กระบองเพชรเยอะๆเป็นร้านที่ดีที่สุดของที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปกันครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ได้เวลากินแล้วนะครับตอนนี้อยู่กับร้านเกาเหลาเลือดหมูนะครับเป็นร้านดังของเวียงป่าเป้าอยู่ฝั่งตรงข้ามกับกรมสรรพสามิตเวียงป่าเป้านะครับ หาง่ายครับแต่ตอนนี้ไม่พูดมากแล้ว หิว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 ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว กำลังวุ่นวายเลยครับตรงนี้ ผมกินข้าวที่นี่มื้อที่สองนะข้าวมันโคตรเด็ดอ่ะ เขาบอกว่าข้าวที่นี่ปลูกเองกินเองไม่มีสารพิษนุ่มแบบนุ่มมาก ข้าวดีเนาะ ดีไหมพี่ เวลาพี่พยักหน้าว่าดีเนี่ยผมตกใจทุกทีเลย
นี่มันถ่ายในถ่ายชามดูนี่ หมดจริงหมดจริง
หมดแล้วอิ่มอร่อยมากเดี๋ยวไปกินกาแฟกันต่อเลยครับผม
โคลนครับ
โคลน
โคลนของทัยทิพย์ออนเซ็นครับ
แล้ว อ๋อเอาไว้พอกหน้าฮะ
ครับผม
แล้วหน้าผมจะดีขึ้นนะ
ใส่เหนียวใส่ยังครับ
<laughs> โอ้ย
ให้ฟังด้วย
ได้
คุณป้า
นะครับ
อุตส่าห์ตามมาให้
ครับ
โอ้สุดยอดเลย
ที่ร้านเลยนะครับ
ครับผมครับครับครับ
ได้ครับขอบคุณมากๆนะครับคุณป้าครับสุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณจริงๆครับ
ครับผมครับ
ใช้ดีบอกต่อนะครับผม
ใช้ดีเดี๋ยวไปบอกต่อนะครับ
ครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยว
ทัยทิพย์ โคลนนะ พอกหน้าฮะสปอนเซอร์เข้าแล้วติ๊ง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  หลังจากที่ไปอิ่มอร่อยกับต้มเลือดหมูมาแล้ว เราก็ต้องมาจิบกาแฟมาคาเฟ่ชิคๆที่นี่นะครับ Hug Cactus Farm and Cafe อยู่ไม่ไกลอยู่ในตัวเมือง ก็จะมีต้นกระบองเพชรโอ้โหสวยๆครับเป็นเช้าเราเข้าไปข้างในดีกว่าครับตอนนี้ฝนตกมาก โนโตคริส สวยจัง สวยเนาะ โอ้ สวยมากๆเลยครับ ผมไม่เคยเห็น ต้นพวกนี้เลยอ่ะ ที่แบบสวยขนาดนี้ครับ เรนโบว์ยุโรป หัวชมพูมากๆ แจ่ม ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมพอแล้วไป ตรงนี้ข้างหลังวิวสวยมากครับ ขออนุญาตกางร่มนะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Hug Cactus Farm and Cafe นะครับ เวียงป่าเป้า ตอนนี้ผมก็อยู่กับพ่อหนึ่งนะครับ เชษฐนัยชัยเผือกนะครับผม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน
นุชนาถอนุสรณ์
รุชนาถอนุสรณ์เวียงป่าเป้านะครับ จริงๆเป็นเพื่อนกันเรียนแล้วกันมา วันนี้ก็คุณพ่อก็ พามาเที่ยวมาร้านอาหารมาคาเฟ่ที่นี่คาเฟ่สวยมากนะครับ แล้วก็ยังมีใครชอบแคคตัสเอา
อ่า
ลอยมาแล้วนะครับ ยังไงใครผ่านไปผ่านมาที่นี่ไม่ใช่แค่เมืองผ่านนะว่าเนาะ นะครับ ที่นี่เป็นแบบว่าถ้าอยากมาเที่ยวก็สามารถแวะมาเที่ยวได้ก็ตามที่เราแนะนำไปนะครับ
มีอะไรหลายอย่าง
แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามีโอกาสเนาะเผื่อมีที่น่าสนใจกว่านี้
ใช่ ถ้าคราวหน้ามีโอกาสอาจจะมาอยู่หลายวันพ่อรับไหวนะ
มาเลยมาเลย
ครับรับ
ยินดีต้อนรับ
ได้
ไหวนะครับยินดีต้อนรับ
เลย
คราวหน้าต้องรบกวนคุณพ่ออีกทีหนึ่ง
คราวหน้าเราผมบอกบางคนสงสัยทำไมต้องเรียกคุณพ่อคุณพ่อเป็นบัตรหลวง
อ่า
<laughs> อยู่ที่โบสถ์นะฮะ
อ่า
ครับ
ส่วนผมเป็นโจรนะผม <laughs> นะครับ ก็ไว้โอกาสหน้าจะมาหาใหม่ขอบคุณคุณพ่อมากนะครับขอบคุณมากๆเลยครับคุณครับ
ครับผมครับครับ
ขอบคุณคร
นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ
ับ
กดแชร์ในเพจ Mat-Tew Channel นะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ให้เราด้วยนะครับ กดยากหน่อยแต่กดให้หน่อยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม